กล่องกลางครับลุ้นไอคอน จี อาร์ ยู ฮีโร่ที่ไม่มีอยู่จริงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวราคาแพงสุดไปเลยละกันขอตัวดำนะฮานาน่ามันมีสิทธิ์ได้ตัวดำปะ มีสิทธิ์ไหม ไม่มีเหรอ กูใช้เท่าไหร่เนี่ยห้าพอใครที่มีปัญหาหมอยาวเกินไปมีกลิ่นไม่พึงประสงค์เห็นแล้วรกรุงรังแล้วอยากดูแลตัวเองเอานี่ไปลองเครื่องเล็มขนไข่กูมิ่งเล็มนะครับไม่ใช่การโกนเพราะการเล็มจะทำให้ไม่บาดไม่คันไม่เป็นขนคุดไม่แสบไม่แดงสะอาดโล่งสบายไม่รกรุงรังจากประสบการณ์ใช้งานจริงคุณผู้หญิงก็ใช้ได้แถมไข่กูมิ่งยังมีนวัตกรรม SAFETECH หรือพูดภาษาชาวบ้านก็คือไถยังไงก็ไม่บาดปลอดภัยต่อน้องชายและยังสามารถเล็มได้ทุกส่วนของร่างกายขนแขนขนขาเอาไปไถหัวยังได้ใช้เสร็จล้างน้ำได้เลยกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กลัวขนสั้นเกินไปในกล่องจะมีรองหวีแถมให้อีกสองขนาดรับกันหนึ่งปีเต็มลดโหด แปดจุดแปด นี้สองวันเท่านั้นให้กับแฟนๆช่องฉัตรมงเหลือราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทห้ามพลาดและใครที่มีปัญหาน้องชายกลิ่นอับจากเหงื่อขี้ไคลหรือขี้เปียกเอานี่ไปลองไข่คลีนเซอร์ล้างน้องชายได้สะอาดล้ำลึกแถมลดแบคทีเรียสะสมลดต้นตอของการเกิดกลิ่นช่วยดึงน้ำเข้าสู่ผิวสดชื่นยาวนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเพราะมีกรดซาลิไซลิกหรือที่รู้จักกันในชื่อ บี เอช เอ และที่สำคัญอ่อนโยนต่อน้องชายเพราะมีค่า พี เอช เป็นกลางการันตีโดยแพทย์ผิวหนังมีให้เลือกสองกลิ่น Relaxing Warm feel อุ่นๆใช้ตอนเหนื่อยอยากผ่อนคลายโทน woody woody มีเสน่ห์อบอุ่นและนุ่มนวลหรือ Refreshing Cool เย็นนิดๆใช้ตอนร้อนๆอยากสดชื่นกลิ่นหอมสะอาดให้ความรู้สึกสดชื่นไม่แสบผิวพร้อมลุยทุกกิจกรรมจัดกันได้เลยไข่คลีนเซอร์ให้น้องชายของคุณสะอาดล้ำลึกใช้ทุกวันเสริมความมั่นใจกับผู้ชายสองแบงค์แดงมีทอนเท่านั้นช่วงนี้ของปลอมเยอะมากและในตอนนี้มีกล่องรูปแบบใหม่ใครที่ได้กล่องแบบเก่าไปของปลอมแน่นอนกดที่สินค้าด้านล่างหรือลิงก์ใต้ description ได้เลย M อยู่สามสิบสี่ล้านล้านครับ หกถึงแปดครับเพื่อนร้อยหกครับ เปิดเลยครับไม่ลำครับเพราะว่าเราเปิดเอาคอนเทนต์เฉยๆวู้ฮู้โดออกโดออกโดออก จี อาร์ ยู โปรตุเกส บองโอ้โหล็อกไอสัตว์ ล็อก นี่ นี่พี่ดูสภาพดีให้ผมเปิดอ่ะอ่ะต่อเลยกูไปยาวเลยไม่ลำด้วยอันทะลูกหนังบอกผมลำอันนี้ นี่ อิตาลี ซี ดี เอ็ม อยู่ ใครวะ โอ้โห เอาแปดมาเล่นคำๆหน่อยก็ไม่ได้ยูเว่อะโลคาเตลลี่การันตีแปดครับไม่ลำครับ อืม
เตะบอลไหมมง
ฮีโร่ เตะบอลเตะเดี๋ยวเอาฮีโร่ก่อน ฮีโร่ เจียยู ฝรั่งเศสแล้วเซนเตอร์แบ็กบลอง ว้า ล็อกไม่ไหลสัตว์ เตะบอลไม่มงอ่ะกูดูลิงก์ก่อนดีกว่า
ตั้งใจ sorry เพื่อนชวนผมถ่าย story คนนับพันในเช้าผมตายพอดีใจมันเต้น
ใบสุดท้ายครับ ใบสุดท้ายครับ ใบสุดท้ายเก้าใบ มีบวกแปดอันเดียวเปิดแบบไม่คาดหวังโอเคถ้าเราไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวัง สเปน กลาง โอ้โห พี่พี่พี่ยังได้เบลเบเด้นะ กูได้ใครเนี่ยเชฟฟาเบกัสเนี่ย ร้อยหกหกถึงแปด ลุ้น อี พี ครับเป็นปีที่เราอยากได้กันมากที่สุดตอนนี้ทุกคนในเซิร์ฟอยากได้ปี อี พี สีเหลืองๆครับ จานเอาไว้ลงคลิปผมไม่ได้เอารวยอยู่แล้วผมไม่ได้เอารวยอยู่แล้วผมเอาไว้ผมไว้ลงคลิปไปเฉยผมไว้ลงคลิป <laughs> ไม่ได้เอารวยครับพอดีว่าวันนี้ต้องลงคลิปครับเนี่ยคลิปนี้คือต้องลงวันนี้เลย
มงคุ้นคุ้นไหม
อ่ะเราขอดูหน่อยเป็นสัตว์ เกมอะไรวะนะ FC Online เอ้าขอบคุณที่เป็น staff ครับกูจะหลุด staff เหรอ FC Online เหรองานหน้ากูไม่เอาค่าตัวก็ได้ไป
คงไม่โทรมาแล้วอีกเธอต้องการไป like that ช่วงนี้อาการไม่ดี
ไล่แดม ไล่แดมเมื่อกี้ ขอบคุณที่เป็น staff ครับ staff F โห ผัวเขากำลังเม้นอยู่ <laughs> มีไฟสองใบโฮโฮ โฮโฮโฮ เฮีย เปิดไปเลยพี่มีฟรีอยู่แล้วเพราะพี่ต้องลงคลิปไม่ว่าจะรวยจะเกลือพี่ก็ต้องลง นี่ครับ จี อาร์ ยู ครับโปรตุเกสครับอืมอาร์เจนในเฮียเซนเตอร์แบ็กใครวะนะ มาลดินี่ครับ เมดิน่าลีกแมคโดนัลล์เหรอ เอาแมวเปิดนู่นมันขึ้นไปนู่นแล้ว รอบนี้แบกเกลือเป็นกระสอบเปิดเลยไม่สนไม่ซี เปิดรวยก็ดีเกลือก็ ก็ดีอืมอยากได้เกลือเฮ้อฮุลิต อิตาลี เออกูเชื่อแล้วว่ามันดีกว่ากล่องสามกล่องสามเห็นไม่ได้สิบล้านก็มีเหมือนกัน แอบเปิดกิจครับไม่ใช่อะไรต่อจากเมื่อคืนเลยนี่กูตัดคลิปเหลือห้านาทีคลิปไม่พอมา แต่ทีนี้ผมจะเปิดกล่องแพงสุดกล่องยากสุดครับเพื่อน เปิดใน stream แม่งมีแต่คนแช่งไงกูมาเปิดหลัง stream ดีกว่าพวกมึงก็รอดูในคลิปเอาละกันแค่นั้นนะ โอเค มาดูซิว่ากล่องแพงสุดได้ M เท่าไหร่ตอนนี้มีอยู่สิบเอ็ดล้านล้านนะครับเพื่อน ได้ M มาทั้งหมด ยี่สิบ M นี่กูอยากมานานแล้ว ปกติผมจะไม่ค่อยเปิดหลัง stream หลังไมค์อ่ะเปิดแต่ใน stream แต่ประเด็นคือแม่งแช่งกูเยอะ กูเลยมาแอบผมเลยมาแอบเปิดดีกว่า เออ มันดีมาใบแรกครับหกถึงแปดร้อยเก้านี่ได้ดูวันนี้เลยนะ ชุดนี้เลยชุดเดียวกับ stream เมื่อคืนเลย ไป ตอนนี้ สิบโมงสี่สิบเจ็ดคลิปน่าจะลงประมาณ ห้าหกโมงเย็น มาร้อยเก้าหกถึงเฮ้ยซียู สเปน โอ้โห แปดไหมโหเกียร์ป้า มาดริดเชลซี เข้าฟูด้วยแต่ เอฟ พี ขนาดนี้ใครจะใช้มึงฮะถามจริงเถอะหกถึงแปดออกเจ็ดแล้วเจ็ดถึงแปดล่ะ จะออกอะไรยี่สิบห้ายังไม่เห็นเลยนะเนี่ย ยังไม่เห็นเลยนะ โอ้โห จี อาร์ ยู โอ้โห กลางลุก ใครวะน่ะ คอโลราโดโอ้
Wait a minute.
โอ้บักอันนี้
Who are you?
บักมิฮาโลวิกอะไรเนี่ยมิไฮโลวิกเนี่ยมันออกคลิปที่แล้วผมก็เปิดได้แม่งอ่ะเฮ้ย จี ยู โปรตุเกสโอ้ มิมิ ไฮโลวิกชื่ออะไรอ่ะมันล็อกเกินไป แต่แค่ยี่สิบสี่ อี พี ไม่มาผมก็พอใจแล้วครับเพราะว่าสองปีเมื่อกี้มีเอ้ยสองการเมื่อกี้มี ซี ยู กับ จี อาร์ ยู และ จี อาร์ ยู อิตาลีเซนเตอร์แบ็ก มัลดินี่เนต้า โอ้โห สาม เอ็ม เองเหรอโอ้โหคุณว่าแพง แล้วมึงดูรูปตอนหนุ่มดิเนต้าตอนหนุ่มอ่ะ กูรู้งี้กูเปิดใน stream ให้คนดูทมถุยกูดีกว่าใบสุดท้ายยี่สิบห้าฮีโร่ จี อาร์ ยู ซี ยู อี พี ไม่ค่อยอยากพูด พี เท่าไหร่เลย หนึ่งร้อยสิบสามขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดลั่นลั่น รวยรวย กล้วยกล้วย หอมหอม พูดอะไรวะเนี่ย พูดอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ซี ยู อังกฤษ เจ้าผม ซี ยู แมนเชส
ไม่รู้ว่าทำไมและฉันไม่เคยเข้าใจ
กล่องกลางที่กูเปิดก่อนหน้านี้ยังรวยกว่าเลยฮัลโหล ผมขอโทษคนดูครับนับตั้งแต่นี้ผมจะไม่แอบเปิดแล้วครับผมจะเปิดใน stream ครับกล่องกลางกูได้เดียวเปียโลสิบล้านล้านบวกบวกอันนี้กล่องแพงกูได้เจ็ดล้านล้านเออดีนะไอ้สัตว์ อ่ะไหนๆก็ไหนๆละกูติดลมว่ะกูเอากล่องกลางอีกกล่องหนึ่งแล้วกันมาดิ เขาเรียกว่าติดลมมาดิเปิดสองรอบเลยใน stream ไม่ต้องดูอ่ะดูสดๆอ่ะไม่ต้องดูกูจะเปิดอย่างนี้
A few moments later.
ลืมบอกอีกหนึ่งโปรโมชั่นซื้อไข่กุ้มมิ่งกับไข่คลีนเซอร์จากราคา สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทลดเหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก บาท แปดจุดแปด นี้เท่านั้นช่วงนี้ของปลอมเยอะมากและในตอนนี้มีกล่องรูปแบบใหม่ใครที่ได้กล่องแบบเก่าไปของปลอมแน่นอนกดที่สินค้าด้านล่างหรือลิงก์ใต้ description ได้เลยมีเหรอที่ไอ้มงมันจะยอมที่อีกสี่ใบครับเพื่อนเมื่อกี้ยังเกลือเลยมาเริ่มที่ใบแรกครับหนึ่ง ร้อยหก หกถึงแปด กูว่าไม่มีไฟ เฮ้ย หยุดร้อง ไอแมวยูเว่อยากเปิดการ์ดหรอ เฮ้ยซียู บราซิล แบ็คขวา คาฟูเหรอวะ โอ้โหหกถึงแปดออกเจ็ดเมื่อกี้แม่งก็ออกเจ็ดเอาแปดมาให้กูขายก็ได้อ่ะหกถึงแปดอีกกูไปเลย กูงานไวมา เอาแมวมาดิ มา ซียู อังกฤษ แบ็กซ้าย เบนชีเบลแปด โอ้ ซียูออกรวยๆเลยลูก ซียูออกลั่นๆเลยลูกพ่อ นะเหลือแค่สองใบนะลูก ถ้าได้ตัวที่อยู่ยูเว่นะ เอาไปเลย อาหารเปียก every day every night แปะ ถ้าได้ตัวขายนอกพ่อจะเอาให้กินทั้งปี โฮโฮโอ้โห อี พี เฮีย อิตาลีและเซนเตอร์แบ็กมาดินี่เนต้าไม่มีครับเพื่อน ปีนี้เป็นปีใหม่ๆครับ ไข่วะนะ ดูตัวที่มันออกหกถึงแปดได้ผมดิ มีแต่ตัวใช้งานดีๆ แต่บักนี่ไข่ ดอส ดอสเซนาผู้ใดนี่ งานไวครับ อันนี้งานไวเลย มา ผมขอโทษคนดูด้วยนะครับ หลังจากนี้ผมจะไม่แอบเปิดแล้วนะครับ ผมจะเปิดใน stream ให้คนดูดูตลอดนะครับ และใบนี้แมวยูเว่ตัวนี้ขออนุญาตกดเลยแล้วกันนะครับเพื่อน ยี่สิบห้าฮีโร่ผมไม่หวังแล้วครับอืมไม่หวังแล้ว กูว่าออกไอคอนไปเลย กูว่าออกไอคอน ยังไงก็ไอคอนเชื่อปะ ฮีโร่ไม่ไม่มีเว้ย นี่ สเปนโอ้โหกากหมดลาอูตอเลส กูไม่น่าพูดแม่งเลยลาอู โอ้โหตอเลสเท่าไหร่วะ แต่ผมว่าได้ได้ดีกว่ากล่องกลางอะเออได้ดีกว่ากล่องแพงสุดอะตอเลสสิบหกล้านล้านสภาพ